สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยจะ3ฮานอยจะแยกน้อยแยกรอบจ้าน้อยรอบปกติน้อยพิเศษน้อยปกติตามด้วยน้อย VIP จ้า แนวทางของวันที่24 เดือน 8จ้าสิงหา 2568จ้ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับผลฮานอยของเฮาเมื่อวานวันที่23จ้าน้อยพิเศษให้เด่น6กับ5ผลเข้ามา727หลัง80ผ่านไปน้อยรอบปกติจะให้0กับ9ผลเข้ามาบนนี่ตอง2โอ้โหเบิ้ล ตองโผล่มาเนาะ แนวทางมาเลขตองจับทางยากเด้อจ้าช่วงนี้ ล่าง4 1จะผ่านไปสำหรับน้อยรอบ VIP ให้8กับ7ผลจ้า139ล่าง0 3 3บน3ล่างกันเลยทีเดียวสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ถือว่าพลาดไปเนาะโอ้โหเขาขี้ฝารีบจ้า โอ้โหตายอย่างเขียดเลยเนาะบ่มาจักน้อยเลยเด่นกับบ่มาจักกะโตจักกะน้อยเลยโอ้โห เกินไปเนาะ สำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้ะสำหรับแนวทางของเฮาจ้า สำหรับฮานอยมัดรวมเมื่อวานนี้ เลขเด่นนี่คำนวณผิดเนาะเพราะว่าวันที่20วันที่21แอดจอยเขียนผลผิดจ้ะ วันที่22เขียนผลผิดเนาะน้อยปกติฮานอยมัดรวมนี่แอดจอยเขียน4เขียน54ตัวเดียวกัน เลิกงานเลิกแกก็เลยเขียนผลผิด แต่ว่าเด่นมาอยู่เด้อจะมาเด่น2เด่น2รุ่น2ของเฮามาแบบ เด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะ สำหรับน้อยมัดรวมจ้ะแต่ว่านังเหนียวไปนิดหนึ่งจ้อบ่เข้า สำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันเนาะ คนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าโดยเฉพาะพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆจ้าถ้ายังบ่ทันได้ติดตามฝากกดติดตามและก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้รอเนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับมื้อนี้น้อยพิเศษรุ่นต่อให้เด่น5กับ4จับคู่เด่น5จ้า5 6 5 7เปลี่ยนปากกาก่อนเด้อจ้ะเด้ออันนี้ หยิบปากกามาผิด5 6 5 7 5 3 5 5 8สำหรับแนวทางของแอดจอยฮานอยมัดรวมกับแยกน้อยมื้อนี้นี่คือ ได้ตองหาตอง4อันนี้คือตองหาตอง4แล้วก็เบิ้ล5 5 4 4เนาะเพราะว่า5นี่คำนวณได้3ตัวชนจ้ะสำหรับ4ก็คำนวณได้เด่นตั้ง3ตัว 4โซน5โซนคือตอง3ตอง4ตอง5เลย แล้วก็เบิ้ล4เบิ้ล5เนาะขออนุญาตเนาะอันนี้สำหรับ ฮานอยของเฮาจะ2น้อยนี่โซน5 5 4 4ระวังเบิ้ลไว้นิดหนึ่ง สำหรับเด่น4 5 4 6 4 7 4 3ระวังเบิ้ล5 5 4 4น้อยรอบพิเศษสำหรับน้อยรอบปกติจ้า สำหรับน้อยมาร่วมกับตองหาตอง4เบิ้ล5 5 4 4 2น้อยนี่ก็แยกน้อยก็ชน5 5 4 4ให้อธิบายตามสูตรเลยจะเด้อบ่ฮู้ว่าสิมาตามสูตรหรือบ่บางเถื่อบางครั้งส่วนละปังก็มีส่วนกันละบ่มาก็มีเนาะแนวทางเนาะจ้าบ่แน่บ่นอนจ้า56 57 53 52ลองเบิ้ล55สำหรับเด่น4 4 5 4 6 4 7หน่วยนี่ขอเอา หน่วยนี่43ก็มีอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าหน่วยนี่บ่มัก43มัก41แล้วก็เบิ้ล44ระวังเบิ้ล44 55 2หน่วยนี่จ้ะหน่วยรอบสุดท้าย2กับ1 2 7 2 5 2 6 2 3สำหรับ1 7 5 1 6แล้วก็1 3ตัวเน้นจ้า น้อยรอบ VIP เน้น2 6 2 3 1 7 1 5เด่น4รอบปกติเน้น4 5 4 7เบิ้ล ลองเบิ้ล4 4ลองเบิ้ล5 5 5 6 5 7เบิ้ล4 4เบิ้ล5 5 4 7 5 3 5 7 4 3โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะสำหรับมื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆตัวเน้นตัวเจาะขอให้มาเต็มๆทั้งสองสูตรหลักการเนาะคอยปังๆทั้งสองสูตรหลักการเนาะจ้ะแต่ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC แต่ละคนแต่ละท่านเนาะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะขอให้โชคดีกัน ทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า